ซ่อมพัดลม เชียงรายสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ เรายังอยู่ใน ช่วงของการพันมอเตอร์พัดลมแบบละเอียดนะครับ ก็ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้พันขดลวดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเอา ขดลวดใส่ใน ช่องสเตเตอร์ตรงนี้นะครับแต่ละช่องแต่ละช่องเนี้ยนะครับเราจำเป็นต้องมีตัว อันนี้ อันเนี้ยนะครับสำหรับตัวเนี้ยนะนะครับมันก็ใช้ไมล่าเหมือนกันนะครับเราเอาไว้คือเวลาเราเอา ขดลวดใส่ลงไปอ่ะนะครับขดลวดมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะเด้งขึ้นมานะครับดังนั้นแล้วเราจะต้องมีอะไรไปปิด ไม่ให้ขดลวดมันเด้งเด้งออกมานะครับดังนั้นแล้วเราก็จะมีไมล่าตัดเป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการ วัดนะครับเราจะเอาขนาดไหนดีนะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเราก็วัดดูขนาดความยาวนะครับคือความกว้างนะครับความกว้างของความกว้างของสเตเตอร์ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ เท่าไหร่นะนะครับ อ่ะ ประมาณนะครับเราประมาณก็ได้นะครับมันประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเกือบยี่สิบเอ็ดอ่ะนะครับเราตีเลขกลมๆเป็น ยี่สิบมิลลิเมตรก็แล้วกันสองเซนนะครับตรงนี้นะ ก็ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เราอาจจะไม่เป๊ะก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเราตีเป็น ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับแต่มันต้องโผล่ออกมาด้านซ้ายด้านขวานิดนึงนะครับเราอาจจะโผล่เท่าๆกับตรง ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไมล่าตรงนี้ก็ได้สามมิลด้านนี้ก็สามมิลนะครับดังนั้นแล้วถ้าหากว่าเราให้มันโผล่ด้านนี้สามมิลสามมิลมันก็จะเท่ากับด้านนี้พอดี นะครับ ก็ แต่ถ้าหากว่าเราจะเอาสั้นสักหนึ่งมิลก็ได้นะครับสั้นกว่านี้สักหนึ่งมิลก็อาจจะด้านนี้สองมิลสองมิลนะครับที่มันโผล่ออกมาตรงนี้นะนะครับหมายถึงแผ่นนี้นะครับ หมายถึงตัวเนี้ยนะครับ เวลาเราใส่เวลาเราใส่เราใส่ยังไงอะนะครับเวลาเราใส่เราก็ใส่อย่างนี้นะครับ เออ เราก็ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ คว่ำลงไปนะครับ คืออันเนี้ย เราจะหงายขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม หงายขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ในร่องใช่ไหมนะครับแต่ถ้าตัวปิดเนี่ยมันก็เหมือนฝาปิดอะปิดจากด้านบนอะนะครับเราก็อ่า เราก็คว่ำลงไปนะครับคว่ำลงไปแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ สอดลงไป อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นแล้วคือมันเหมือนกับเป็นฝาปิดนะครับไม่ให้ขดลวดที่อยู่ในรูเนี่ยเด้งออกมาก็คือตัวนี้เป็นตัวปิดนะครับอ่าเมื่อกี้เราพูดถึงเราจะเอาความยาวเท่าไหร่นะครับสังเกตไหมนะครับก็คือเราเอาเท่าๆกับ ไมล่าที่มันโผล่ออกมาตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะตรงนี้เราทำเอาไว้สามมิลใช่ไหมหรืออาจจะโผล่มาสักสองมิลก็ก็ได้นะครับดังดังนั้นแล้วตรงนี้ ยี่สิบมิลใช่ไหมโผล่ออกด้านนี้สองมิลก็เป็นยี่สิบสองโผล่ออกด้านนี้ก็เป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมครับยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับยี่สิบสี่มิลลิเมตรหรือถ้าเราจะเอาโผล่ออกมาสามฝั่งนี้สามก็ได้นะครับเอ่อยี่สิบนะครับตรงนี้สาม สามก็เป็นยี่สิบหกมิลลิเมตรใช่ไหมอ่าตอนนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้มันโผล่ออกมาสักอ่าสองมิลลิเมตรก็ได้นะครับนะอ่าด้านนี้สองมิลลิเมตรด้านนี้สองมิลลิเมตรก็เป็นเอ่อสอง สองก็เป็นสี่นะครับสี่มิลลิเมตรบวกความยาวของสเตเตอร์ก็เป็นยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ หรือหรือจะเอายี่สิบห้าก็ได้นะนะครับมันมันเพราะว่าเวลาเราเสียบลงไปอะนะครับเราก็เสียบเสียบให้มัน ซ้ายขวาให้มันพอดีพอดีกันเอายี่สิบห้าก็ได้นะครับมา อ่ะนะครับไมล่าตอนนี้เราก็วัดนะครับเราทำการวัดสรุปแล้วผมจะเอายี่สิบห้าก็แล้วกันนะนะครับเอายี่สิบห้าก็แล้วกันนะครับอ่ะ ผมจะใช้ไม้บรรทัดทาบก่อนนะครับ เราก็จะทำสิบหกนะครับสิบหก เอ่อสิบหกอันเหมือนกันนะครับตัวแบบนี้นะเพราะว่า มันมีสิบหกร่องสิบหกรูตัวนี้ก็ต้องอุด สิบหกอันนะครับเออนะครับเราก็ต้องทำสิบ สิบหกอัน ดังนั้นแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเอายี่สิบห้ามิลลิเมตรใช่ไหม อ่ะ อ่าผมก็วัดแบบบ้านๆนะครับไม่มีเครื่องมืออะไรอย่างอื่นวัดนะครับ ผมก็ใช้แบบนี้แหละ ในการวัด อ่า อ่ะได้มาละนะครับ ได้มาละก็คือ อ่ายี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับความยาวแบบเนี้ยนะครับความยาวแบบเนี้ยยี่สิบห้ามิลลิเมตรแต่นี่ยาวนะครับตัวนี้นะยาวนะครับ แต่เดี๋ยวความอ่าความกว้างผมจะเอาเท่าเท่านี้เลยนะครับความกว้างจากตรงนี้มาตรงนี้นะนะครับผมจะเอาเท่านี้เลยแต่อันนี้มันยาวนะครับอ่าเมื่อกี้ผมเอาแค่อ่ายี่สิบ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรเดี๋ยวเราตัดสักหนึ่งอันดูก่อนแล้วก็ลองเสียบดูว่ามันจะพอดีไหมนะครับความกว้างผมเอาขนาดนี้ อ่ะ เราได้มาละนะครับ อ่าเดี๋ยวกล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อ่ามันไม่โฟกัสนะ <laughs> อ๋อโอเคแบบนี้นะครับอ่ะเราได้มาละนะครับ ก็เดี๋ยวเวลาคือเนื่องด้วย เนื่องด้วย ขดลวดอะนะครับมันจะต้องสัมผัสกับตัวนี้ใช่ไหมดังนั้นแล้วเราจะเอาตัวลื่นๆคว่ำลงข้างล่างนะครับอย่างฝั่งเนี้ยนะครับนี่นี่นี่ฝั่งเนี้ย นะครับคือฝั่งเนี้ยมันลื่นผมจะคว่ำมันลงนะครับคือคว่ำมันลงแบบนี้เออ คว่ำลงแบบนี้ ด้านนี้ด้านบนก็คือด้านแบบสักๆนะครับด้านไม่ลื่นนะเราจะเอาด้านลื่นเพราะว่าเวลาเวลาเราใส่อะนะครับด้านลื่นเวลามันไปถูกับขดลวดมันจะอ่าอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีขดลวดนะครับอ่าแบบเนี้ยนะ อ่ะแบบเนี้ยนะครับสมมติเราเราใส่อะนะครับเราเอาไปถูกับขดลวดอะมันจะลื่น นะครับแบบเนี้ยดังนั้นแล้วเราเอาด้านลื่นคว่ำลงนะครับคว่ำโดนลงด้านล่างแบบนี้ นะครับคว่ำลงแบบนี้นะ เวลาเราใส่มันก็จะใส่ง่ายมันลื่นด้วยนะครับแล้วเอาที่มันแบบสักๆผิวสักๆขึ้นด้านบน นะครับอ่าเข้าใจนะครับ เอาด้านลื่นๆนะนะครับเพราะมันมีผลต่อขดลวดของเรานะครับใส่ก็จะได้ใส่ง่ายด้วยนะครับอ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวอ่ะก่อนที่จะใส่นะครับก่อนที่จะใส่ผมจะลบมุมมานิดนึง ลบมุมนิดนึง มันไม่โฟกัสอะนะครับเดี๋ยวนะ อ๋อไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า กล้องผมมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ครับคือผมตัดมุมหน่อย นะครับเวลาเราใส่มันจะได้ใส่ง่ายนะครับ ตัดมุม อ่าตัดทั้งสี่มุมนะครับ อ่ะอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ากล้องกล้องเออแบบเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยว เอ่อกล้องผม เดี๋ยวนะครับหาจุดโฟกัสก่อน อ่ะ อันนี้ผมลบมุมนะครับเนี่ยทั้งสี่มุมเลย เราลบมุมนะครับ ก็ตัดตัดมุมเวลาเราใส่มันจะได้ใส่ง่ายนะครับแล้วมันจะได้คือถ้ามันเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับเส้นลวดด้วยนะครับดังนั้นแล้วเรา ลบทั้งสี่มุมนะครับแบบเนี้ยใช้กรรไกรตัดสี่มุมโอเคนะครับทีนี้เราลองใส่ดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับ เราก็โค้งๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่ลงไป อ่า อ่ะ ทีนี้เราก็ดูความ อ่าความยาวนะครับ ช่องนี้นะครับช่องนี้นะ โอเคนะครับคือมันก็จะ เข้าไปนิดนึงนะครับอืมแบบเนี้ยนะครับ คืออย่าให้มันเกินออกมาถ้ามันยาวที่สุดก็คือให้มันยาวเท่ากับไมล่าของเราตรงนี้แต่อย่าไปเกายาวเกินแต่สั้นนิดนึงได้นะครับดังนั้นแล้วผมอชอบใส่แบบสั้นนะครับแบบนี้นะ เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ โอเคเราได้ขนาดนี้ นะครับ อ่ะได้ละทีนี้เราก็จะตัดแบบเนี้ย อ่ะเราก็จะทำแบบนี้นะครับทั้งหมดสิบหกอันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะตัดแบบนี้สิบหกอัน อ่า สองอันนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับ สิบสามสิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบหกอันพอดี นะครับอ่ะ สิบหกอันพอดี อ่ะเราได้ครบแล้วนะครับทั้งหมดสิบหกอัน อ่ะต่อไปนะครับ เราก็จะทำการตัด ตอนนี้เราจะทำการตัดลบมุมเหมือนเดิมนะครับ เอามุมออก งานศิลปะมาอีกแล้วครับ <laughs> ใช้กรรไกรตัดกระดาษ ท่านไหนที่เป็นสายช่างนะครับก็เข้ามาฝึกหัดด้วยกันได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ยากอะไรครับ ก็ตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คือการตัดมุมแบบนี้นะครับบางท่านอาจจะ ไม่ตัดก็ได้นะมันไม่ซีเรียสนะครับ แต่ถ้าไม่ตัดเนี่ยผมเคยเจอปัญหาแล้วก็คือมัน อืมมันมันเวลาเราใส่มันก็ใส่ยากด้วยครับ เวลาเราใส่นะหมายถึง แผ่นไมล่านี่นะครับ แผ่นฝาปิดนี่นะเวลาใส่มันก็ใส่ยากเพราะว่าขดลวดอ่ะมันมันชอบไปเกี่ยวไปเกี่ยวตรงมุมอ่ะนะครับเพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมแหลมด้วยนะครับ เนี่ยตรงคือตรงตรงมุมเนี่ยนะครับ มันเป็นแหลม ดังนั้นแล้วมันก็ใส่ยาก ดังนั้นแล้วเราก็เลยต้องลบมุม ก็วันนี้เป็นเนื้อหาเบาๆนะครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วเราเป็นการพันลวดนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมไมล่า ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้บางทีมันไม่มีใครบอกเรานะครับ <laughs> ว่ามันจะต้องมีไอ้พวกนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ยนะครับมัน เขาเขาไม่ เขาไม่ คือสำหรับคนที่จะพันขดลวดจริงๆอ่ะนะครับซ่อมแบบ ซ่อม ซ่อมหรือหรือเครื่องเก่าเครื่องเสียเครื่องจมน้ำอะไรต่างๆเลยอ่ะนะครับเราต้อง เรียนพันแบบนี้นะครับเราถึงจะซ่อมได้ทุกทุกอย่างนะครับ คือถ้าใครพันขดถ้าพูดง่ายคือถ้าใครพันขดลวดเป็นเนี่ย เราจะซ่อมพัดลมได้ทุกอาการ ซ่อมได้ทุกอาการครับเพราะว่าอย่างมากถ้าอาการไหนที่เราซ่อมไม่ได้ใช่ไหมนะครับง่ายๆเลยก็ เริ่มต้นพันขดลวดใหม่แค่นั้นเองมันก็จะอาการมันก็จะมาละนะครับเออมันก็จะใช้ได้ละ ดังนั้นแล้วการพันขดลวดจึงเป็นทักษะที่สำคัญ แต่มันก็เป็นเรื่องละเอียดนะ เอ่อบางคนเขาแบบใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เรียนไม่ได้อะนะครับมันมันเป็นเรื่องละเอียดเพราะว่า ไอ้ ขดลวดเนี่ยเส้นลวดอ่ะมันมันเล็กเท่าเส้นผมอ่ะนะครับมันบางคนเขาก็ เอ่อ ไม่ไปต่อนะครับเขาก็ไม่ซ่อมแล้วอย่างเงี้ยมันครับบางทีมันก็อาจจะยากคิดว่ายากสำหรับเขาอย่างเงี้ยนะครับ แต่สำหรับคนที่มีใจรัก ช่วงนี้ก็ฟังผมบ่นไปเรื่อยๆนะนะครับทำงานไปด้วยบ่นไปด้วยนะ สำหรับคนที่มีใจรักอ่ะนะครับเรา เราน่าจะทำได้นั่นแหละนะครับอ่ะ อันนี้ก็ครบละนะครับสำหรับ ไมล่า ที่เราจะต้องเอาใช้เป็นฝาปิดอันนี้เราก็เตรียมนะครับเตรียมสำหรับการ พันขดลวดนะครับคือถ้าเรามีเจ้าตัวนี้นะครับคือต้องมีนะถามว่าไม่มีได้ไหมไม่ได้คือผมตอบเลยว่าไม่ได้นะครับเอ่ออ่ะผมแถมนิดนึง ระหว่าง เอ่อเดี๋ยวนะ อ่านะครับ อันนี้ก็วันนั้นผมบอกว่าอันนี้ก็ไมล่าเหมือนกันใช่ไหม อันเนี้ยอันนี้ก็ไมล่าเหมือนกันแต่เป็นไมล่าแบบกระดาษถามว่าไมล่ากระดาษแบบเนี้ยนะครับเราเอามาทำ ทำตัวเนี้ยได้ไหม เอ่อคือคือจริงๆแล้วมันได้นะแต่แต่ผมไม่อยากแนะนำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากระดาษเนี่ยมันจะ มันจะอ่อนเวลาเราเอ่อเราสอดเข้าไปในร่องอะนะครับอ่ะ เวลาเราสอดเข้าไปในร่องตรงเนี้ย ไมล่าที่เป็นกระดาษมันก็จะหักจะงอคือมันไม่มีแรงที่จะดันมือเราได้อะนะครับแต่ถ้าอันเนี้ยมันจะแข็งหน่อย นะครับอันเนี้ยมันจะแข็งหน่อยเนี่ยมันคือคือสังเกตไหม เออดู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 ความแข็งของมันนะครับคือไมล่าเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับมันจะแข็งหน่อยเวลาเราสอดเข้าไป มันจะ มีแรงนะครับมันไม่หักไม่งอมันมีแรงในการดันมือเราเราก็ดันเข้าไปได้อันนี้คือแนะนำให้สำหรับใครที่จะใช้ไมล่ากระดาษแต่ปัจจุบันนี้ไม่น่าจะมีใครทำมั้ง <laughs> ไมล่ากระดาษนะครับก็มีแต่ผมนี่แหละนะครับ เดี๋ยวตามที่ผมพูดแหละเดี๋ยวรอบหน้าผมผมจะใช้ไมล่ากระดาษนะครับคืออันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วล่ะนะครับคือผมอ่ะพัน ใช้ไมล่ากระดาษก็ได้นะครับอืม ไมล่าพลาสติกก็ได้ ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเตรียม ไมล่านะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ขั้นตอนในการใส่ ขดลวดนะครับขดที่ เราจะใส่อันดับแรกเนี่ยก็คือขด ขดรันนะครับขดรันนี้ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับแต่ตอนนี้คลิปมันยาวไปละนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับพูดถึงการใส่ขดรันว่าใส่ยังไงนะครับโอเคนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับเรามีคลิปขั้นตอนอื่นๆ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดนะครับยังไงก็ขอบคุณครับ